มาพี่น้อง สบายดีพี่น้องนะนางนา
สบายดีพี่น้อง
หลังเห็นยำพี่น้องเอ้ย เห็นยำรวม นะถูกปิตาแสบดี อู้ยต้มยังเช้านี่นะต้มเขียดป่นบ่
ต้มเขียดให้มา
นะต้มเขียดให้มาพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยบุญปากมีได้มาแล้วนะ ต้มเขียดให้มาสัตว์ไปหาเลย
อ่ะแหลนมาเลยค่ะก็ว่าเอา
ไปหาเลยกะ
หาบนมือบนเว้น
ไปหาเบิดมือเบิดเว้นแล้วก็หามามาให้มาพี่น้อง อืมยำวุ้นเสียบพี่น้องอืม
แซ่บเว้ย
โอ้
จะเป็นอะไรจางเค็ม
แซ่บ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  พูดเอามือโหลด
อะไรลูกพัวกูไปทางไรบ่สู้มาเบิดแล้วบ่เห็นเอาบ่
อืม อืม
อืม
พี่น้อง
มาเบิดแล้ว
อืมไอ้หม้อก็อยู่เทิง
อ่ะอ่ะอ่ะซิมซิม
อืม
แซ่บแล้ว
แซ่บอันนี้อันนี้
แซ่บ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  แซ่บน้อง
เก็บให้แม่น้องนาเก็บให้ป้านะแม่ลูก
อืม
มึงในครัวกันเลยพี่น้องเอ้ย
บัดนี้เราก็จะไปกินนะพี่น้อง
ฮะมาเก็บบ่นะ
บ่ฮะวะเก็บแล้วก็สิไปกินแล้วบัดนี้พอดีบ่เค็ม แซ่บ แซ่บพี่น้องอืม
บริสุทธิ์ได้น้ำตองน้ำตาล
มาแม่
มีนางละมีนางมีผสมกันในนั้น
ซิม แซ่บ
ป้าไอ้ของหลอดก็เสร็จแล้ว
ซอยเบิดแล้ว อืม แซ่บน้อง ไปเจอตอนดังวงน้องเอ้ย คุณแม่จะชิมแล้วมั้ย
จะแบบเทเท เทแต่อีนู้น
มือตื้อๆป้าเดี๋ยวมือ เข้ามาในเฮือน มือแต่ดีพี่น้อง ลมหนาวหนาวพี่น้องผู้ไม่ใหญ่กระหนังพิงไพ่อยู่ผู้ ไม่ใหญ่ซองไม่ใหญ่กระหนังพิงไพ่อยู่
โม โม ไม่ใช่โม
ไอ้โม่ได้จ้ะลูกแม่
ฮะ แบ่งไว้ให้
บ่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  โม
ไปผูก
โม
ผูกงัว ผูกงัวผูกงัว มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินยำวุ้นเส้นเด้อ มาเด้อพี่น้อง เบิ่งแม่ใหญ่พิงไพ่นำพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ เด้นะโมมาแล้วมาแล้ว
เอา
มาเด้อ
เอาเอาเอา
มาเด้อมาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้องกินยำวุ้นเส้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาแล้ว ไม่ใช่บ่
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
อะไรที่หัวขานิ้ว
อ้าว อาโรดอาโรดไม่ถูไม่ขีดยังอาโรด มาเด้อพี่น้องเอ้ย
แถวคุณบันบันอยู่กันใน
เสียงวันวันวันในเรื่องกินนะพี่น้องเอ้ย
ตาไข่แบบนั่นเลย
บ่ต้องห่วง
เรียกกับที่เห็นไหม
สองถุง
กินเสร็จพี่น้องมึงห้ามบางกล่องมันละซาวด้วยค่ะมึงห้ามสบายเย็นดีพ่อแม่พี่น้องในลูกป้าลูกในลูก
สบายดีลูก
บายดีในโดม
บอกว่าอะไรพี่น้องเอ้ยต้องช่วยบ่เฮ้ย
น้อย
มาเด้อหรือเปล่าเฮ้ย
บ่สม
มาเด้อเจ้าพี่บ่
อ้าวบ่สม
มาแม่บัก
มาเด้ออ้วน
มาพี่
มาเด้อไดมอน
มาพี่ทำน่ะ
เอามึงทำไปให้แม่ใหญ่ถูกไหม
เดี๋ยวมาทำนี้
บักน้ำบ่ใส่บ่ลายเว้ย
ตอนนี้ว่ากินบ่
มาเด้อหรือเปล่าเอ้ยกินยำวุ้นเส้นเด้อ
หมักย้ำแนวนี้
เอาให้แหละ
แม่เปิดเถื่อ
พี่เอ้ยป้าเป้าเลยพี่ เอ้ยป้าเป้าไป
จอยจอย
ก็เรากินทุกเม็ดหมอเนาะ
โอ้ยยังมักหนาบ่จ้ะเห็นลูกเอาอันทิมเมื่อทิมนะใส่หน้าขาว
จอย
เฮ้ย มีผัวจะกลางบ้านบอก
มานี่ก่อนนะ ไปไป
น้ำกับน้ำเนาะ ทั้งน้ำทั้งแสบ บันไดบ่เกี่ยวบันได
ฮะ อุ้ยนี่มะนาวบ่
พักก็เป็นประกันน้ำมันเนาะเอ้ย
มะนาว
กลับมานี่
บ่ลายเนาะ
แสบเนาะ
ต้องใส่
ตายอย่าเลย เราตายเลยผูกคอตายเลย
มายัง มายัง อ้าวของโตอยู่ไส
เอ้ย ชิดแล้วไปแท้
ลูกเอาวางเลยพี่ลูก
เว้ย
ป้าป้าหวานให้ไหน
ก็โอ้ย
ฮะ
ฮะ
นั่นน่ะบอกวิ่งมากระเล
มาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวบ่เห็น เห็นแล้ว
มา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 ค่ะ แม่มึงเด้แม่มึงเนี่ย
มันกำลัง
สบายดีป่ะลูกเดี๋ยวลูก
สวัสดีป่าลุง
เอาไว้จะให้มาเมื่อไหร่
พี่น้อง
มือมือก็บ่เห็น
ยังคุณเสร็จนะพี่น้อง น้ำน้ำพี่น้อง
ไม่ยังสิบ่ทันมันไปโหดใส่ มันก็เมื่อยเป็น
มามาเฮ้ยมา เอ็งกับห้าวกับอาบน้ำมาสิมาถ่ายมาถ่ายคลิปตอนเหตุการณ์อาบน้ำยังไม่แล้ว
ยังแล้วนี่นะ
เฮ้ยมันไหลกวดกัน
สวัสดีพี่น้องน้ำยังไม่อาบ
โว้ย
มาแต่หาเขียนพี่น้องเอ้ย
เปิดภาษีนะ
ว้าว
มาครับมึงบ่ลาวอ่ะ
งามตักที่ถั่วออกลูกหล่ะ
ถ้าขนาดก็บ่น่า
จะมาตักเอาเถอะค่ะเจ้า เฮ็ดเด้อคอยกินเด้อ รักเด้อ
เรื่องนี้
ตามเขาไว้
เก่งนะตี
ผสมน้ำมันไปแล้ว
จึงมัน
มันเป็นของมัน
ไอ้กล้วย
เขาเย็นเนาะ
กล้วยนะ
เฮ็ดน้ำแซ่บ
คุณทางหน้ามาแล้วสั่งอะไรกัน
คนหาเลย
คุณทางหน้าตะโก
ไม่ใช่
นี่ไม่เวลา
เออจะเห็นใหม่วะ
อืม
วายุคนเจ็บนะ
แต่รอบนี้พูดกันมากนะ
ใจพ่อ
มีพูดมา
บ่บ่
พอตีรถมาน้ำอะไรเนี่ย
เขาจะหลบไป
ของที่เมืองได้
มันเหมือนอย่างเอาเพื่อน
แล้วเพื่อน
เอาใจท้ายรถนะ
อืม
เฮ้ยหัว
บ่อยากสมเนาะฮะ
น้อยอย่างน้าหน้าน้อยหนึ่ง
ที่มันไม่ได้
ไหน
ว่าเลื่อนมันจะบุยมันจะตก
บ่นะห้องกระเจ้า
ทำมันหนาวกวางว่านเนาะ
ของอัน
นี่หนาวหน้า
บอยบอก
นั่นบ่เอาบ่ตก
อ่าไปแล้วใช่ย่างอ่ะไปไหน
บอยออกมาหาอ่านอยู่บ่
อ่า
มา
บ่
มาเลยใช่เท่านี้เด็กคุณบ่ะ
อืม
อุ้ย
เมเมตี
โอ้ยเราเออเทลี่
เมตี
นะ
บนา
มาเที่ยว
เมตีได้ล่ะ
อืม
ไปไปได้ล่ะละวันโอ้ย
จะเอิญมีซาลีจะเกิดไม่ถึงปี
บอกเขาได้ยินเป็นเทลี่เลย
เออที่ไปได้ล่ะละวัน
อืม
แม่งโคตรพอประคำเลยเนาะ
มาคนเดียวเลย
เจ้าบอกว่าเอ้ยเขายังหาเสียกับคือดูนั่นก็บอก
เห็นปั๊มกันนึกแต่ฟังหวยไม่
เราเอาก็เราเอาผักกระเบาอยู่กับตาลินอยู่ทางลูกชายเพิ่นมาเห็นเอ้านั่นคือว่าพอตัวมันเขาไหลเราเมื่ออยู่เฮาเราบ่เมื่อว่าซั่นลูกชายเพิ่นน่ะ
ผู้ใหญ่นะ
เออผู้ใหญ่นะเขาว่ามายังเขาแบบเมื่อแม่มันแบบนั่นแหละ
อืม
อืมเด้อเสียไปหน่อย
แล้วบอก
บ่บางอย่าง
คันเมียเห็ดเพชรนะมันเมียกับกีฬา
พอเมื่อไรเนี่ยนี่มันเมื่อเงินเดือน
บอกเมื่อก็บ่เมื่อ
นี่คือบ่เมื่อ
มึงใส่ถือพ่อเนี่ยหนักเลงเนาะเนี่ยไม่ใส่ถือพ่อ
เรากินแล้วพี่น้องแม่งแซ่บหลายแซ่บหลาย
โอ้ยน้องชายมาส่งบ่หักว่าป้าแม่เป็นนัก
<laughs>
ยักษ์มาป้าแม่
แม่ความได้ความความ
มาหยังว่าซั่น
อืม
ป้าสิมายอมเขายังเจ้าเป็นหยังจังหวะสิมายอมข่อย ชาติเลือ
ครับครับ
ที่ห่อลูกก็ว่าที่ห่อนี่เมียมันแท้เนาะ ว่า
เผ็ด
ที่ห่อลูกก็ห่อนี่เมียมันแท้บ่
ให้แทนกับเมื่อคืน
พี่ คุณมาทำดังเลย
แบบร้ายพี่น้องเลย
เดียว
เบิดซ้ำน่ะ
เบิร์ดซ้ำหนึ่ง
หน้าบ่มีจ้านะ
น้ำนี่มาด่าถ้าพี่น้องไม่มาหาเกียรติ
เขาบ่มี
น่ะอาบน่ะ
มันก็แซ่บไปดิน้ำดำบ่มขาเหมือนตัว
ถ่าย
ฮะ
แล้วอาบกันนะ
นี่นะเฮ้ยน้องร้านตัวบเบิด
เออ
เก็บให้หมด
แซ่บบนิว
จ้า
แซ่บแซ่บ
จ้าจ้า
ให้กินวันเกิดนางนาเด้อ
ดูนั่งนานนะ
อืม
ป้าป้าวันเกิดห้านี่มาเห็ดเฮือนเจ้าห่วยวันเกิดกูแล้วเห็ดเฮือนกูอ่ะ ห่วยวันเกิดเฮือนมึงแล้วอ่ะ
มันเที่ยวอยู่ในที่บอก ก็มันยาเลือดมันถึงฉลาดได้ หลานใหญ่
มันเกิดมันมันเกิดโตปัจจุบันปัจจุบันเพื่อนเฮามาทำเพื่อนโตเลยเนาะเฮ้ย
ไม่มันมีคนเห็ดสอยเลย
เนาะ แต่ก็ว่ามันเกิดเฮาเลยเนาะทำ
จะมาจะกินคุ
เอาบะแม่ได้ นั่งทะลักขึ้นมาเดี๋ยวนี้เริ่ม
มันมีแล้วพี่ ยังแค่
โอ้ยมือเย็นๆนะ โอ้ย
อยากไปพี่น้อง
หาใบ
เฮ้ย กะละมังหนึ่ง
เหลือแต่กะละมังบ่
อืม
มือเย็นหรือมาหาใบ
เหลือแต่กะละมังพี่น้องเบิ่ง
เอามาแน่เอาไปแน่หมักถั่วดินน่ะ
พูด พูด แซ่บอลีพุ่นน้องชายนิว
แค่แค่เนี้ย
แซ่บหลาย
เอาเบิร์ดแต่แม่หมักถั่วดินน่ะ
สังเกตพี่น้องลมแห้งแห้ง
เว้ย
หนาวกันหนาว
แบบกูเล่นมึงถึง สอง
เล่มผลหนูยังผู้ซองบ่
ต้องเอาเต็มซ้ำในโพดมันจะอิ่มลงมา
อืมมากระทันไทยอันนี้บัดนี้ฮึ
ไปลงแบก
ฮึ คือกระดอกกระเดี่ยแท้
แกกินมืออื่น
กินให้กันละอันนั้น
มันสมในหามหวานเนี่ยนะ
ว้ายมากระทันพี่น้อง
เออทำเนาะ
กิน
อ่ะฮะ
โอ้
หลักกินก่อนหมากหนึ่ง
หลังถั่วดินมา
แค่
อืม
แต่กระแบบใจ
แท้
ท่านต้นเก่าโอ้ยจนบ่
อืม
อื
อิ่มบ่
ม
มื้ออื่นจะกินหมากระทันแด้ มื้อนี้ก็กินแล้ว
ดึง
แข่งกันพี่น้องเอาไปแช่น้ำ
ดึงเลยก็ดึงเลยดึงเลย
มึงถามของเอือก่อน
ดึงดึง
วันนี้อย่ามาให้เปิดเด้อ ถามสวยเอือก่อนเขาเดียว
อืม
ไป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 
พี่น้องเอ้ย
บ่นะถามไปเขาเดียว
มาเบิ่งแม่ใหญ่พิงไพ่หนาวแห้ง
ถามเลยเขาเดียว
เอาไง อาดปากถิ่นในเด้อแม่ใหญ่เอ้ย
อันปากสิ
ประตูลาดทั้งลุมเลยเด้อบอก ประตูลาดจะเปิดบอก
มันนี่มาใหญ่แล้วสิกินข้าวกับสูตรของซางแล้วอ่ะ
บ่ แม่ใหญ่บ่กินบ่ปิ้งเขียด บ่กิน
แล้วกินสูตรดอกซางนะ
อืม
กระปนกบ
กินอันนั้นแล้วมันจะแสบมากินอันดอก
จ้า
มาหลักกินอันหมากกระทัน
อะไรก็ก็ก็
หมูหายก็เลิก
ลุงพี่น้องเอ้ย
ก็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 
ขาเดียว
เราอุตส่าห์เก็บมาว่ากินมื้ออื่นได้เนี่ย
อืมมันกินหมูเด้อ
อืม ป้าเถอะบุญเท่าได้กินได้กบหลายเลยยิ้มอยู่เปื่อยเปื่อย
ก่อย
เออ พี่น้อง คนหล่อร้องเพลงให้ฟังพุ่น พุ่น คนหล่อก็บ่สบายดีกล้องเลย สบายดีนะแม่
คนรอร้องเพลงสัมมาหอน
เอ้า <laughs>
เนาะมาหำสัมมาสัมมาหอนเนาะ
สิไปใช้ได้น่ะ นางพิงไพ่นึกว่าหย่างไปใช่
เสียงสัมมาน้อยหอนน้ำหำ ยังมาหำหายยังมวนกลัวเนาะ
อืมแซ่บเลยพี่น้อง
สัมมาหอนน้ำหำ
จ๊ะเอ๋ป้าเมื่ออาบน้ำก่อนเด้อป้ายังไม่ได้อาบน้ำ
ตามเมื่ออาบน้ำ หนาวแห้ง
เออ
หนาวแห้งมันมากินอัน
ป้าบ่บายดอกป้านี้ดอก
มากินมากระทันเนี่ยเฮ้ย
นั้นชาวพวกเราก็ดังเนาะ
สาวพรนะว่า
ถ้าโม่ร้องเพลงลงเลยเนาะ
ฮะ
ถ้าโม่ร้องเพลงนี่ลงอยู่ที่จับไปดังนะ
อ่ะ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 
เอาไปเถอะไป
ลองไหมบ่ ลองไหมบ่
บ่ให้มันเป่ากเป้าเป่ากยิ้ว
ร้องแท้
ว่า
ไม่
ว่าไม่นางกัน แล้วก็งานนางก่อนก็เงี้ยวเลย
ยังเอ้ย
บ่งี้บ่งี้มีน้ำเนาะมาหำ
จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ
หนาวหนาวพี่น้อง
เออเนาะ
หนาวแห้งพี่น้องเอ้ย
ลูกคือลูกลงเนาะมาหำ
จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย สบายดีเบิดสุขทุกคนเนาะมาเบิ่งแม่ใหญ่พิงไพ่ แม่ใหญ่แล้วก็ใส่สุดอีหยังใส่ถุงตีนสีเหลืองพุ่นน่ะแม่ใหญ่เฮา
สบายดีที่ยากก็สบายดีเลยที่
แม่ใหญ่ทั่วเนาะอันนี้ก็แม่ใหญ่อยู่ลานทรายบังบังฮัมสบายดีแล้วบ่นี่นะ
สวัสดีพี่
สวัสดี
อืมกินยังอ่ะน่ะ
เอานบนะ
แม่เต้น
สบายดีกับ
นายบักตะเวน
หลาน
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ไดม้อนเด้อพี่น้องเอ้ย
มันเป็นอย่างใหม่